โอละนอ แล้วว่าเปิดเวินเด้ยแก้มเจ้าเปิ้นเวิน ขั้นเจ้าแม่นสู่เพิ่นในเวินนี้ไกลไกล
อืม
ขั้นบ่แม่นแฟนไผให้เจ้าไล่มาเวินบนตะลิงนั่นเนินเทียมบาน หาย
อืมดีดีเป็นบุญเป็นบุญกุศลกุศล
โอละนอ พระคุณเอ๋ย เอาเด้อผู้ฟังเอาเด้อนับแต่ฟังเนื้ออมผมละบังตั้งไหลขั้นมาเห็นอยากใจไปไว้ถลำแยงผัวเอ้ยผัวจังว่าผัวดอกแปงแถบแตงแปงพระราบสาวนางน้องมาพอดีกันมาเปิงกะตาหาใด เห็นจุดให้หิวล้มลมแพ้ <coughs> เห็นจดไหนไปหิวล้มลมแพ้แสงตาและเสียบใส่ปีกไก่หน่อยแม่มโน งามนี้น้องนำไปหอดขีโผหงพลนนลาดมีแนวเสียนี่เกิดเครือมาอยู่ไงพอมีน้องมุงกระโดกมุงอยากกระตายเบิ่งเนื้อนางเบิ่งบักเขียวปันไตเพตาไปขีดี น้องนิตีเขาตะวันนางเมียนลากาแสนพอพันบ่โตเลยทางอายผู้เดียวให้สังบักกะเดียนขี้แค่น้อคนเนยสาวนางน้องมาพอดีจังสีบ่ยินมันอยู่โดนสั่งบ่ตายสั่งบ่ตายตั้งแต่หลุดจากโคนท้องแม่มันดามาให้ทรมานทุกข์กันวุ่นวายหลายพัน สาวนางน้องมาสงสารคนดินไปเขาดินเจกิฝุ่นผู้เด้อนางผู้มาก่อนมาลุ้นมาลุ้นยังกะเปลี่ยนหนุ่มผมประยืนจอพอแต่นางสองขอบคางเนียนยัดจัดผามสองขอบคางเนียนยัดอัดผามสักว่าเห็นคนงามนางเสริมตาเกิมเคอเบิกกะวังถึงก็เปิงต่างยังบ่อยู่โอ้คนเอ่ยลองลาไปเบิ่งดู เบิ่งดูคันบ่เสียบพี่เบาทางเจ้าเบิ่งเอา บ่เดินน้อง บ่เดินน้องบ่ว่าหนุ่มหรือเฒ่าดอกไก่เบาเจ้าเด็กบ่ว่าไทยหรือเกียกขันลังห่มมาทอดสาวนางน้องว่าสะอ่อนจีนาว่ามันเทวันดาแทงสำบ่แมน อันนี้ลำเกี่ยว
วางได้ลำเนี่ย
<coughs> ลำยาว
ครับ
โอ้ยโอ้ยลัน ผู้หันแล้ว อย่าได้หมายว่าน้องนาย เอ้ยโอ้ ยน
โอ้ยม่วนม่วนม่วน
เอาละจังสละนางเอ้ยจังว่าหลายวันมือไอเขียนสันไปบอกข้าวเห็นบ่ได้น้องสาวอันกระดาษน้อยๆของไอ้เบาพี่ชายไอ้ได้เขียนบอกไปว่ารักอุ่นนางสาววันที่หนาวเต็มทนบ่อุ่นใจ ทางอายปีกายนั้นฝันถึงนางบ่เว้นวางผันถึงนางความสู่ตุลูน้อยแม่อานง จังว่าจุบยุ่งน้องเห็นบดีนางลาอันจดหมายนั้นนะอันใส่ซองสีชมพูจะอ่านดูแล้วหรือไปหรือเหม็นใจสาวนางเจ้าบ่คิดจากใจก็เลยถิ่มใส่กระทนเป้าเป็นพี่บุญเรื่องจนกระจนตัวน้องแต่ใจพี่ยังหมายปอง อยากได้ท่องคำแสนมานั่งส้มให้หายง่วง หรือกี่ล่วงอายลมจมอยู่ในเหวรักอกพี่หักแล้วหานี พลายเทียม แม่นบ่ยังมาโนแฟน เอ้ยโอ้ยน้อมน้อ โอ้เอ้ย โอ้ยแม่นกำนางเมิดปีลำทางสันยัดลงน้ำมันกำทั้งลองเมิดปีลำลองแล้วพอลำเตยใส่กัน ที่เรื่องคันเลี้ยวบ่เห็นหน้า เขามายิ้มเป็นแวนเขามายิ้มเป็นแวนเป็นแฟนพี่เลี้ยงบ่น้อง เป็นสู้พี่เลี้ยงบ่น้องพี่สิถือทองให้เจ้าตายกำไรแก่นสิซื้อให้ความยอมเอาไว้แน่ของกันซ้อนที่นานุ่นนวลนา กันนานุ่นนวลนาสู้นาแฟนแฟนปล่อยสู้นาแฟนแฟนปล่อยบ่หวังบ่คอยเอาไผบ่หวังบ่คอยคันเอาเจ้าคันเอาเจ้า